บ้านแซมมี่เคาวเวลล์ สำหรับสาวแซมมี่เคาวเวลล์เปิดใจในวันบันเทิงถึงข่าวคราวความรักที่ไม่ค่อยมีใครรู้กับ สิบห้า ปีในวงการมีพระเอกมาจีบกี่คน ซึ่งสาวแซมมี่ก็ขอตั้งสติคิดก่อนตอบว่าสี่คน แล้วก็เป็นคนที่หลายคนนั้นรู้จัก ซึ่งมีหนึ่งคนนั้นที่เธอคบหามานานกว่า หก ปี ตอนนั้นได้คบกันแบบเด็กๆไม่เปิดเผยตัว แต่ก็มีโดนจับได้มีโดนถ่ายรูป แต่สุดท้ายก็ได้จบความสัมพันธ์ลง และตอนนี้ตนก็อยากมีความสุขกับปัจจุบัน อีกทั้งเจ้าตัวยังได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวครอบครัว ว่าตนไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อม ตั้งแต่จำความได้คุณพ่อกับคุณแม่ก็ลำบาก คุณแม่เป็นแม่บ้านธรรมดา ส่วนคุณพ่อเป็นวิศวกร แต่เงินเดือนไม่ได้สูง นั่งรถเมล์เดินไปทำงาน และสาวแซมมี่ก็ได้บอกอีกว่า ถ้าตนไม่ได้มาเป็นนักแสดงไม่ได้เข้าวงการ ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปรักษาคุณพ่อ และเอาตังค์ที่ไหนมาดูแลจนมาถึงวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่สามารถดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี